สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขาย พามาเลาะให้น้ำมะละกอ ให้น้ำอะไรเสร็จ ตะไคร้ยังไม่ได้ให้น้ำ พามาดู พามาดูตะไคร้ เพิ่นตัดหญ้าแล้วก็สวยงาม ตะไคร้กำลังตั้งกอ ที่จริงปลูกเยอะนะคะ ปลูกตะไคร้ 500 กว่ากอ มันตาย มันเป็นเชื้อราตาย เหลือส่ำนี้ละ ฝั่งนี้ตัดหญ้าไป ยาวไปถึงโน่น นี่ก็ยาวไปถึงโน่น ว่าจะมาเลาะอันนี้ชะอมก็ไม่ได้มาทำสักที ไปโรงพยาบาลมาวันนี้ มีนัดกับคุณหมอ สุขภาพไม่โอเค นี่ค่ะ ตัดหญ้าใหม่ กินหญ้าหอมหอม เบิ่งบักกล้วย เบิ่งบักกล้วย บักกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทอง ป้า มันย้อนแสงเด้อ ย้อนแสงเด้อ กล้วยหอมทอง กำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมากเป็นหน่วย นี่อีกเครือหนึ่ง ใหญ่ๆ เอกเอกเลย หอมทอง ลูกหนึ่งก็กินบ่เบิดค่ะ <laughs> ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลี หอมทองทั้งหมดเลยนะคะนี่ บรรยากาศในสวน เข้าสวน ฝนไม่ตกหลายวัน ฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำเนาะ เพราะว่าดินแห้งมาก กลัวต้นไม้ตายนะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ดูเนาะ ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ